ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระเหรียญนะครับ พระเหรียญปีลึกนะครับ พระเหรียญปีลึกนะครับ วันนี้ผมได้มา2เหรียญนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำลงคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นพระสายอุดรธานีนะครับ เป็นสายอุดรธานีนะครับ เป็นพระ อยู่วัดอยู่กลางเมืองอุดรเลยนะครับ วัดอยู่กลางเมืองอุดรเลยนะครับ มัน อยู่เขาเรียกว่าอยู่ประมาณอยู่ซอยกระเทยนะครับ เป็นที่ว่าอยู่เขาเรียกว่าซอยกระเทยวัดท่านจะอยู่ตรงโซนนั้นนะครับ อันนี้ชื่อวัดนะครับ จะเป็น วัดโพธิวา ลารามนะครับ วัดโพธิวา ลาราม ครับถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับ ชื่อวัดของหลวงปู่ท่านที่ท่านอยู่นะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ สร้างปีพ.ศ. 2518 นะครับ อันนี้เหรียญนี้จะเป็นพระครูนะครับ พระครูโพธานุวัตรนะครับ พระครูนะครับ พระครูโพธานุวัตรนะครับ หรือหลวงปู่สานะครับหลวงปู่สา อันนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นศิษย์หลวงปู่ดีเหนาะนะครับ ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ดีเหนาะแต่ก็ถือว่า เท่ากับว่าเป็นถือว่าน่าจะเป็นศิษย์เอกก็ว่าได้นะครับ ก็อยู่ประมาณเป็นศิษย์เอกแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ดีเหนาะนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ ท่านได้ทำเหรียญมาได้สวยนะครับ ทำได้สวยงามมากนะครับ หน้าตาเหมือนท่านมากนะครับ เหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับปลุกเสกสองภาคนะครับ เหรียญนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นเหรียญ เป็นเหรียญไม่ธรรมดานะครับ เหรียญอย่างนี้นะครับ ที่ทุกท่านอาจจะไม่เคยรู้ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ ว่า เหรียญหลวงปู่สานะครับ หรือพระครูโพธานุวัตรนะครับ เป็นเหรียญที่พิธีจัดสร้างเป็นพิธีใหญ่นะครับ เอาพระเกจิในยุคนั้นนะครับที่ดังๆนะครับ มาปลุกเสกนะครับ มาปลุกเสกของให้เหรียญหลวงพ่อท่านนะครับ ของหลวงปู่เดี๋ยวผมจะพูด แบบว่าคล้ายๆว่าเอาแบบชื่อย่อของหลวงปู่ท่านนะครับหลวงปู่สานะครับหลวงปู่สานะครับ ท่านนะครับ ตอนนั้นท่านกำลังยังหนุ่มๆนะครับหนุ่มๆหน้าตาก็หนุ่มเนี่ยเหรียญท่านนะก็หนุ่มๆนะครับ หนุ่มๆคนอ้วมท้วมนะครับเป็นพระที่อ้วมท้วมนะครับ ทำเป็นพิมพ์เหมือนหลวงปู่ท่านมากนะครับ สวยสดงดงามอีกเหรียญหนึ่งแล้วก็แกะนะครับ แกะบล็อกเนี่ยครับรายละเอียดของเหรียญนะครับดูดิครับ ตัวหนังสือนะคมนะครับเป็นเขาเรียกว่าแกะโบราณนะครับแกะ ช่างโบราณนะครับแกะนะครับเหรียญนะครับ อันนี้ปีพ.ศ. 2518นะครับเหรียญนี้ปลุกเสกนะครับปลุกเสกหลายวาระนะครับ ปลุกเสกหลายครั้งนะครับ ตอนแรกนะครับท่านจะ นี่ไปเอาพระชุดนี้นะครับไปให้ หลวงพ่อภาคกลางปลุกเสกนะครับเดี๋ยวผมจะเกริ่นๆคร่าวๆที่ว่ามีหลวงปู่อะไรบ้างนะครับที่ปลุกเสกนะครับแต่ผมก็จะพูดไม่หมดนะเพราะว่า ท่านเอาไปให้หลวงปู่แต่ละท่านนะปลุกเสกมีแต่เกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้นนะครับ ที่ภาคกลางนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำ พระเกจิอาจารย์ดังๆสัก3องค์นะครับ จะมีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับปลุกเสกแล้วก็ หลวงปู่โต๊ะประดู่ชิมพีนะครับ แล้วก็หลวงปู่สุขวัดสะพานสูงนะครับเนี่ยเกิน3องค์นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับท่านปลุกเสกนะครับยังมีเกจิอาจารย์ดังๆภาคกลางอีก ประมาณ 7-8 องค์นะครับที่ปลุกเสกนะครับแต่เกินยังไม่หมดนะครับ ครับเหรียญนี้นะเป็นเหรียญที่ น่าเก็บไว้บูชามากนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีเนื้อนวะเนื้อเงินนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับอันนี้เนื้อทองแดงรมดำนะครับถ้าเนื้อนวะจะตอกหน้าข้างหน้านะครับต่อหน้าข้างหน้า อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำจะตอกหน้าข้างหลังนะครับอยู่ใต้นี้นะครับคำว่ารุ่นหนึ่งนะครับรุ่นแรกนะครับ คำว่ารุ่นแรกนะครับอยู่ใต้นี้นะครับนะนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับนะครับ อันนี้ก็จะตอบคำว่าณเหมือนกันนะครับณ อยู่ตำแหน่งเท่าๆกันนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ จะตำแหน่งอยู่ราวๆนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับท่านจะมีอันนี้ก็ ท่านก็ไปให้หลวงทางภาคอีสานนะครับก็มี ทางภาคอีสานก็มีหลวงปู่ขาวนะครับแล้วก็หลวงปู่บุญมานะครับแล้วก็หลวงปู่ฟั่นนะครับแล้วก็หลวงปู่ถินนะครับ นี่นะครับ สี่เกจิอาจารย์นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ ยังเกินยังไม่หมดนะครับยังมีหลายเกจิอาจารย์ที่ผมยังพูดไม่หมดนะครับแต่ผมก็ได้ ประวัติคร่าวๆมาแค่นี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับทุกท่านนะครับครับดูต่อนะครับ ครับเหรียญนะครับเอกลักษณ์นะครับท่านครับ ท่านจะดู เขาเรียกว่าคนอวดคนอ้วนนะครับสมบูรณ์นะครับท่านจะสมบูรณ์นะครับ สมัยนั้นท่านก็เป็นหน้าตาอย่างนี้แหละครับ สวยสดงดงามมากนะครับแกะโอ้โหอ่อนช้อยมากนะครับดูนะครับศิลปะคมชัดลึกมากนะครับ เป็นเหรียญที่ทำให้คมชัดลึกมากนะครับ มือผมสั่นไปหน่อยนะครับเดี๋ยวนะครับ ดูดิครับ โอ้โหสุดยอดนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ คนอุดรต้องเก็บแน่นอนครับต้องเก็บสะสมนะครับเพราะว่า ทำได้สวยสดงดงามอีกเหรียญนะครับ ผมว่าเหรียญยุคใหม่ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับเหรียญยุคเก่าก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับสวยแบบคนละแบบนะครับอันนี้สวยแบบลึกล้ำคำบรรยายนะครับแบบไม่มีเส้นแตกเส้นกระแสอะไรสักอย่างไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ท่านจะเล่นตัวหนังสือมากกว่านะครับจะเน้นตัวหนังสือนะครับ จะเล่นลายหนังสือมากตัวหนังสือมากกว่านะครับจะเป็นคลื่นนะครับสังเกตนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นคลื่นนะครับ เห็นไหมครับตัวหนังสือนะครับจะเป็นคลื่นนะครับจะเล่นแบบนี้มากกว่านะครับ ครับคือด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นคลื่นนะครับ อันนี้ตำหนิสำคัญก็จะมีขีดตรงนี้นะครับแต่นวะจะไม่มีขีดนะครับนวะจะไม่มีขีด นวะจะไม่มีขีดนะครับ แต่เนื้อเงินผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับแต่ผมเห็นแต่เนื้อนวะนะครับแต่เนื้อนวะเขาก็เล่นกันแพงนะครับเล่นกัน แพงเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครมีก็เก็บนี่แหละครับเพราะว่าการสร้างของเหรียญเงินนะครับก็999เหรียญนะครับก็น่าจะหายากนะครับเนื้อนวะก็สร้าง999เหรียญนะครับ99เหรียญตอกแต่ว่ากอกตอกหมายเลข number นะครับเนื้อนวะนะครับจะตอกหมายเลข number จะมีตัวเลข นะครับจะมีตัวเพราะว่าทำไมเขาไม่ตอกหน้าตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะว่า เขาจะเอาไว้ตอกตัวเลขนะครับเขาจะไว้ตอกตัวเลขตรงนี้นะครับ ก็เลยนะเขาต้องได้ย้ายมาอยู่ด้านนี้นะครับย้ายมาอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวเลขอาราบิก็จะมาแทนตรงนี้นะครับจะตอกในเลข number นะครับเนื้อนวะนะครับ ถ้าเนื้อทองแดงก็ 9,999 เหรียญก็น่าเก็บนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับน่าเก็บสะสมน่าเก็บไว้บูชานะครับ ดูนะครับผมได้มา2เหรียญนะครับได้คู่กันเลยนะครับ มีพี่ชายใจดีนะครับได้แบ่งปันมาให้นะครับ ก็ได้ซีลไว้นะครับ เก็บพระได้ดีมากนะครับพระต่างหากพระปี 2518 นะครับก็ยัง วิ่งเลยนะครับวิ่งสวยมากเลยนะครับ สภาพไม่ได้ใช้เลยนะครับสภาพแบบวิ่งมากนะครับ ลมดำก็ยังเป็นด่างๆนะครับ ยังผิวยังเปิดนะครับ ผิวก็ยังเปิดนะครับนะครับ แต่ว่าลงดำไม่ค่อย ลมดำก็ผิวเปิดนิดนึงนะครับนี่ครับตามจริงดำก็จะเป็นดำอย่างนี้ลมดำเต็มๆเลยนะครับ มีผิวเปิดออกนิดนึงนะครับแต่ก็น่าเก็บนะครับเหรียญนี้ไม่สึกไม่หลอนะครับไม่สึก แล้วก็ตำหนินะครับที่ เขาที่ทำบล็อกมาเนี่ยครับดูนะครับห่วงท่านจะเว้านะครับสังเกตนะครับเห็นไหมครับ ห่วงท่านจะเว้าทุกเหรียญนะครับ จะเว้าทุกเหรียญนะครับ จะเว้าอย่างนี้นะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ ตำหนิที่สำคัญนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเว้านะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเว้าเหมือนกันเลยนะครับ นะครับเอาเปรียบเทียบนะครับ เห็นไหมครับเว้าเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมครับ เหรียญนี้ท่านทำได้ สุดยอดนะครับ ศิลปะแบบ ทำเอกลักษณ์ได้สวยสดงดงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงปู่สานะครับ หลวงปู่สาหรือพระครู โพธานุวัตรนะครับโพธานุวัตรหรือหลวงปู่สานะครับ สวยสดงดงามมากนะครับโอ้โห ศิลปะท่านสุดยอดนะครับ แกะ ในยุคนั้นแกะถือว่าแกะสุดๆเลยนะครับ ปลุกเสกสองภาคนะครับ ทั้งภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางนะครับ แต่ท่านจะเอาไปให้หลวงพ่อภาคกลางปลุกเสกก่อนนะครับ แล้ว ทางภาคอีสานไม่ได้ปลุกทางภาคอีสานไม่ได้ปลุกเสกร่วมนะครับ จะแยกปลุกเสกนะครับ ทางภาคอีสานก็ท่านก็จะย้ายมาปลุกเสกทางภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้จะปลุกเสก2ครั้งนะครับ ปลุกเสก2ครั้งโอ้หลายครั้งผมยังไม่ค่อยรู้ประวัติเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ของหลวงปู่สานะครับ น่าเก็บ น่าไว้บูชานะครับ รุ่นนี้นะครับ ใครมีเก็บเลยนะครับ แต่เหรียญก็ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็น่าเก็บนะ เพราะว่าท่าน เป็นพระที่ไม่ คล้ายๆว่า ไม่ดังนะพูดนี้ไม่ดังเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดีเหนาะนะครับหลวงปู่ดีเหนาะท่าน ได้แบบว่าคล้ายๆว่า ท่านเชื่อใจของหลวงปู่สานะครับทำอะไรทุกอย่างก็แทนหลวงปู่ดีเหนาะหมดนะครับ จะทำอะไรเกี่ยวกับวัด ก็มีแต่ท่านนะครับ เดินเขาเรียกว่าถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกว่าเดินเอกสารอย่างนี้นะครับ เดินเอกสารทางราชการประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ ท่านก็ถือว่าผมว่าน่าจะเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ดีเหนาะแล้ว ครับ แต่ท่านก็ให้ ผม ยัง ผมว่า สุดยอดนะครับ ให้หลวงปู่ขาวหลวงปู่ฟั่นปลุกเสกนะครับ สุดยอดนะครับ ถือว่าท่านเป็นลูกศิษย์ที่ คณะอาจารย์หรือว่าคณะอาจารย์ใหญ่ที่ อยากปลุกเสกให้นะครับ เป็นเหรียญที่ ถือว่าเป็นเหรียญ ที่ว่าสุดๆของสุดๆนะครับ ท่านก็ยัง หลวงปู่สานี่ท่านก็ยังรู้จัก หลวงปู่ที่ดังๆนะให้ปลุกเสกนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ เป็นลูกศิษย์หลายลูกศิษย์นะครับ ท่านเป็นศิษย์ หลายองค์นะครับศิษย์หลายองค์นะครับ ท่านไปได้ทุกทางนะครับ ท่านไปได้ทุกทางทุกรูปแบบนะครับ ที่ ท่านเป็นน่าจะเป็น สายกรรมฐานก็ได้นะครับ สาย สุดยอดนะครับ สายกรรมฐานแล้วก็สายอะไรนะเขาเรียกว่า พระ เขาเรียกว่า สองภาคนะครับมาปลุกเสกให้ท่านนะครับ สุดของสุดๆแล้วนะครับ สุดของสุดๆก็ว่าได้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าใครมีเก็บเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่าเหรียญหลบมุมที่คนไม่สนใจนะครับ แต่เป็นพิธีใหญ่ เป็นพิธีใหญ่พิธีดังนะครับ ให้พระเกจิอาจารย์ยุคนั้นนะปลุกเสกนะครับ ถือว่าสุดยอดของสุดยอดนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าใครมีเก็บเลยนะครับ ถ้าใครมีเก็บเลยนะครับ อย่าไปเก็บแบบ ถ้าไปเก็บพระราคาแพงๆดังๆนะครับ อาจจะเก๊ๆก็ได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ไม่มีเก๊แน่นอนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ไม่มีเก๊แน่นอน เหรียญรุ่นนี้ใครมีแบบนี้เก็บสบายใจนะครับ ยังไม่มีเก๊นะครับ ยังไม่มีเก๊นะครับ คุณได้ของดีติดตัวแน่นอนนะครับ ของดีมากเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ใครมีเก็บเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพระ จังหวัดอุดรธานีนะครับ พระ จังหวัดอุดรธานีที่ยังไม่ดังนะครับ แต่น่าเก็บสะสมนะครับ น่าเก็บสะสมน่าเก็บไว้บูชานะครับ ถือว่า ไม่ใช่เหรียญดังนะครับ ถ้าเหรียญดังก็จะมีหลวงปู่ขาว หลวงปู่พิบูลรักษ์นะครับ จะดังๆถ้าเป็นแบบนี้ก็ ถ้าเก็บก็ ค่อยไม่ค่อยหาจะได้นะครับ ก็เก็บรุ่นนี้ไปเลยนะครับ ถ้า ใครอยากได้ของดีนะครับ ของดีของเด่นนะครับ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามดูคลิปผมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆพระดังๆนะครับ จากจังหวัดต่างๆนะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับ ทุกท่านนะครับ ครับ ขอบคุณครับ